ปุนดุปกษา南方胜。
เอาละครับผมมารับชมครับสิ้นเสียงระฆังยกที่หนึ่งครับ อาจารย์กติกาปิยวงศ์สับชกไปเรียบร้อยครับคู่ที่สองของรายการครับ ดูครับวงในแม่เดี๋ยวเกี่ยวคอไว้แน่นเลยครับทางด้านของลูกเสือครับ ดูครับแทงขวาครับคาริลี่แทงขวาครับคาริลี่นักชกจากประเทศอิหร่านครับเตะขวาคืนครับลูกเสือ จางกติกาสับชกใหม่ครับ ดูครับมาเหวี่ยงทิ้งลงไปครับคาริลี่ แล้วเตะตรงครับเอาต่อยซ้ายครับคาริลี่ เตะขาครับคาริลี่เตะขาครับเอามีเอ็นครับลูกเสือ แล้วดูครับเตะขาครับ นี่แหละครับผมเป็นการตัดกำลังไปก่อนครับทางด้านของคาริลี่ครับ เจาะยางขาซ้ายของลูกเสือครับ ลูกเสือสิทธิ์นำขบวนครับจากจังหวัดศรีสะเกษเตะซ้ายครับเอาคืนแข้งขวาครับคาริลี่ จานกติกาเปียวงครับจับแยกครับ มีแทงซ้ายครับลูกเสือ ดูครับตีเข่าขวาครับ คาริลี่แล้วมาเตะขวาต่อยขวาครับ อาจารย์กิติครับต้องอาจารย์กติกาครับต้องแก้ออกมาครับ หยับเข้าหาเตะซ้ายครับคืนแข้งขวาก็ต่อยขวาครับคาริลี่แทงซ้ายครับลูกเสือ นี่แหละครับ สามสิบ เคยได้ยินแต่ว่าสามสิบยังแจ๋วครับวันนี้สี่สิบยังไหวครับดูครับ ดูงัดขวาต่อยซ้ายครับคาริลี่แล้วมาเนี่ยจะจระเข้ฟาดหางครับจังหวะนี้ วุดบิดไปนิดนึงครับ ดูครับแทงขวาครับคาริลี่กอดลำตัวไว้ครับลูกเสือ จากกติกาจับแยกครับเอ้าสับชกใหม่ครับ ดูครับต่อยขวาครับมาแทงซ้ายครับลูกเสือแทงซ้ายยัดเข้าไปอีกทีครับหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับยกที่สองครับมาล่วงลงไปก่อนครับลูกเสือลุกขึ้นมาใหม่ครับ มาดูครับแลกเข่าครับเข่าซ้ายเข่าขวาครับ ใครจะแข็งกว่าใครครับมาเดี๋ยวครับแทงซ้าย ถีบขวาดักครับคาริลี่ ล็อกคอครับมาเจอเหลี่ยมครับแล้วเสียจังหวะล้มลงไปด้วยครับลูกเสือ เตะซ้ายคืนแข้งซ้ายครับลูกเสือ เอาละครับมาดูครับถีบขวาครับคาริลี่ แทงซ้ายครับลูกเสือแทงซ้ายยัดเข้าไปครับแทงซ้ายครับ แล้วยังดันครับคาริลี่กะระยะแม่ ไปต่อไม่ได้ครับคาริลี่เอา มาดู กันใหม่ครับอ่าเตะซ้ายครับลูกเสือแล้วเจอเหลี่ยมล่างของคาริลี่ครับลูกเสือ แต่โดนเตือนครับ ดูว่าเตะซ้ายครับคาริลี่ตีเข่าขวาครับลูกเสือแทงซ้าย จานกติกาครับจับแยกครับสับชกใหม่ครับ เดี๋ยวต่อยขวาต่อยซ้ายครับเดินเข้าหาเตะซ้ายครับลูกเสือ เตะซ้ายครับลูกเสือแล้วมาดูครับแข้งซ้ายครับ คาริลี่แม่มียับขวาเตะซ้ายเหมือนกันครับถีบขวาครับคาริลี่เดินเข้าหาแล้วกระโดดเตะซ้ายครับลูกเสือ ดูครับหมัดเกือบไปครับจังหวะนี้ จานกติกาครับจับแยกครับ เดินเข้าหาครับลูกเสือมาแข้งซ้าย คาริลี่ว่ายังไงครับ ดูว่าเตะซ้ายครับลูกเสือต่อยขวาครับคาริลี่แทงซ้ายครับลูกเสือ ตีเข่าขวาครับ ดูครับเตะขวาครับลูกเสือโอ้โหเนี่ยแหละครับแกใช้ความเก๋า โชว์ให้ดูเลยครับทางด้านของลูกเสือครับ นี่นะครับไถนาครับเอาแทงซ้ายครับเอาแทงซ้ายไปอีกทีครับลูกเสือ เอาละครับตีบขวาครับคาริลี่ มาดูครับงัดขวาต่อยซ้ายครับ แทงซ้ายครับลูกเสือ โอ้โหดูครับแกล็อกไว้แน่นเลยครับลูกเสือครับอาจารย์กติกาครับสับชกใหม่ครับ โอ้ดูครับแทงครับคาริลี่ แล้วพยายามจะบวกศอกครับหมดยกที่สองครับ เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับยกที่สามครับยกสุดท้ายครับ ขยับเข้าหาเตะซ้ายล่างครับคาริลี่เตะขาครับคาริลี่แม่คืนแข้งซ้ายครับลูกเสือเอาแรกครับ ขยับเข้าหาเตะขวาต่อยขวาครับคาริลี่ต่อยขวาครับแทงซ้ายกับคืนครับลูกเสือตีมาดูครับตีเข่าครับลูกเสือ แทงคืนเหมือนกันครับทางด้านของคาริลี่ ดูครับแข้งซ้ายครับลูกเสือเตะซ้ายครับเตะขาครับคาริลี่จับได้โอ้ยแม่ เกือบไปแล้วครับ นี่ครับดีครับอาจารย์กติกาคว้าไม่ทันครับ ดูครับแลกเข่าครับ กอดเอาไว้ครับลูกเสือแทงซ้ายแล้วตั้งเข่าขวาบังเอาไว้ครับแม่วันนี้ครับบวก บวกศอกข้างบนไปเลยครับทางด้านของคาริลี่ครับ เหลือเตะซ้ายครับคาริลี่ นะครับแม่มีหยอกล้อครับคาริลี่ คิดครับแม่เตะซ้ายครับคาริลี่เตะขาครับคาริลี่ จิ้มซ้ายเตะซ้ายกลับคืนครับลูกเสือ ดูครับเตะขาครับคาริลี่แล้วคืนแข้งซ้ายครับลูกเสือเอาบวกครับมาแลกเหมือนกันครับลูกเสือถีบขวาครับคาริลี่ ดูครับเกี่ยวคอครับผลักออกไปครับคาริลี่ แม่เรียกได้ว่าวงนอกนี่ถือว่าทำได้ดีครับวงในนี่ก็ใช้ได้เลยครับทางด้านของ MEHDI KHLILIE ครับ จังหวะสวนจังหวะแรกจังหวะรับนี่โอ้โหมาครบชุดครับ ดูครับเตะขวาครับลูกเสือ ขณะที่ความเก๋านี่ ยังเป็น ต่อได้เยอะครับทางด้านของลูกเสือครับ ดูครับเตะขวาตรงครับแม่กะเสยคางครับคาริลี่ จานกติกาครับจับแยกครับ เตะซ้ายครับลูกเสือ ดูครับแทงแลกเข่าครับ ดูครับเตะซ้ายครับมันเมดี้แล้วแม่คืนแข้งเหมือนกันครับทางด้านของลูกเสือครับโอ้ดูครับเตะขวาต่อยขวาครับ MEHDI KHLILIE โลเนี่ยแหละครับแล้ว แม่เจอเหลี่ยมครับหงายท้องลงไปครับลูกเสือ